สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดค่ะ วันนี้อาจารย์มีสอนนะคะ มีสอนหินทำนายนะคะ และก็ต้องบอกว่าเนื่องจากไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วเนี่ย วันนี้ก็เลยสอนไปด้วยและทำคลิปไปด้วยแล้วกันนะคะ มีสอนหินทำนายค่ะ หินเนี่ยต้องบอกว่ามันเริ่มที่หินจะมีแดง ส้ม เหลือง ชมพู เขียวนะคะ ฟ้า น้ำเงิน ม่วง ขาว ดำ และสีอะไรหว่า สีอะไรหว่าคือสีที่หยิบขึ้นมาแล้วบอกไม่ได้ว่าสีอะไรนะคะ
อืม
อันนี้อย่างอันนี้อาเกต สีอมๆอะค่ะ จะเทาก็ไม่ใช่ จะเขียวก็ไม่ใช่ จะดำก็ไม่เชิงอะไรเงี้ยนะคะ เราเรียกว่าสีอะไรหว่า นะคะ
อืม
มันก็จะมีอยู่หลายชนิดเหมือนกันที่ที่มันเป็นสีที่บอกไม่ได้ว่าสีอะไรนะคะ เราเรียกสีผสมแหละนะคะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันก่อนที่หมวดหินสีแดงนะคะ
ค่ะ
หมวดหินสีแดงเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยคือหิน red jasper นะคะ อย่างที่สองที่เราจะหาได้ง่ายๆเลยเนี่ยนะคะ ก็คือปะการังแดงนะคะ หินที่ขึ้นต้นว่า red ทั้งหลายเนาะจะเป็นสีแดงนะคะ เอ่อ มันยังมีอีกมีทับทิม มีโกเมนนะคะ โกเมนเนี่ยอาจจะเป็นแดงแก่ก่ำไงโกเมนนะคะ แล้วก็อย่างอันนี้ อันนี้เป็นมะฮอกกานีนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นมะฮอกกานีมีจุดลายดำๆสีน้ำตาล เรา มันก็จัดอยู่ในหมวดสีแดงนะคะ อ่า แล้วก็จะมีทูมาลีนสีแดง มีไฟอาเกตนะคะ อะไรที่เราเห็นเป็น red อะนะคะ อ่า อยู่ในหมวดสีแดงหมด จำไว้ว่าสีแดงเนี่ยคุณสมบัติคือกระตุ้น กระเตื้อง กระตือรือร้นนะคะ สีแดงเป็นสีแห่งไฟ แล้วเราคิดถึงสีแดงเราคิดถึงอะไรอีก
เลือก
เลือดถูกต้องนะคะ ไหลเวียนโลหิตนะคะ ระบบเลือดทั้งหลายเป็นสีแดงอ่านะคะ เราพูดคร่าวๆกันก่อน ต่อมาสีส้ม ส้มอย่างแรกเลยที่หาง่ายๆเลยก็คือ เอ่อ carnelian
ค่ะเรียน
carnelian สีส้มนะคะ อันนี้มันอาจจะส้มอ่อนไปหน่อย อันนี้คือ carnelian สีส้ม
ค่ะ
ส่วนอันนี้คือ sunstone ก็สีส้มเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
มันไม่ได้ขัดไม่ได้เจีย มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ sunstone จริงๆแบบเนี้ยเป็นธรรมชาติเนี่ยหายากกว่าที่เจียแล้วด้วยนะ sunstone นะคะ
อื ม
sunstone สีส้มแล้วก็จะยังมี orange ทั้งหลาย orange aventurine นะคะ แล้วก็มี ไฟโอปอเป็นสีส้มนะคะอัมพันธ์สีส้มก็มี สีส้มก็เป็นน้องๆของสีแดงใช่ไหมยังเป็นพระอาทิตย์อยู่แต่เป็นพระอาทิตย์อาจจะยามยามเช้าสายยามบ่ายเย็นนะคะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนสีแดงนะคะแต่มันก็ยังเป็นเรื่องของการ กระตุ้นนะคะการกระตือรือร้นทะเยอทะยานนะคะ และยังเป็นเรื่องของอารมณ์แบบว่า หมั่นไส้อิจฉาเนี่ยสีส้มนะคะสีเหลือง
อืม
สีเหลืองมีอะไรบ้างคะสีเหลือง yellow ทั้งหลายนะคะ yellow quartz yellow agate บุษราคัม แคลไซต์นะคะอัมพันเป็นสีเหลืองนะคะซิทริน ถามว่าถ้าคิดถึงสีเหลืองคิดถึงอะไร คนส่วนใหญ่จะคิดถึงทองคำนึกออกไหมนะคะสีเหลืองก็เลยแทน
อืม
ทรัพย์สินเงินทองของมีค่า นะคะต่อมาเป็นสีชมพูนะคะสีชมพูก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ สีชมพูที่เราเห็นได้ง่ายที่สุดหาง่ายที่สุด
มัน Rose Quartz
Rose Quartz นะคะ Rose Quartz สีชมพูนะคะจริงๆต้องบอกว่า Rose Quartz เนี่ยเป็นชมพูมีอ่อนบางบางแห่งนะคะอ่อนจนใสจนเกือบขาวเลยก็มีนะคะ
อืม
เอ่อ Rose Quartz ที่สวยงามที่สุดเนี่ยจะเป็น Rose Quartz มาดากัสการ์นะคะจะฉ่ำน้ำเขาจะฉ่ำชมพูแบบเหมือนอมน้ำเลยนะคะฉ่ำ เอ่อเป็น Rose Quartz มาดากัสการ์
ค่ะ
แล้วชมพูก็ยังมีชมพูลายดำ
ชมพูลายด
<coughs> ชมพูลายดำอันนี้คือ rhodonite นะคะ ถ้าเจียมาเป็นเครื่องประดับ มันมีทั้งลายดำและบางทีก็ลายดำอาจจะอยู่ในเนื้อหินหายข้างบนมองไม่เห็นก็มีนะคะอันนั้นจะเนื้อแพงนะคะ
ำอืม ค่ะ
ชมพูลายดำคือ rhodonite แล้วเราก็จะมี rhodochrosite นะคะ และก็จะมีคันไซต์หรือบางคนเรียกคุณไซต์อะไรแบบนี้นะคะนี่อันนี้ชมพูหวานเนาะ คันไซต์แล้วยังจะมี
อืม
ชมพูมีไม่เยอะหรอกค่ะชมพูมี morganite ซึ่งชมพูคิดว่าเป็นตัวแทนของเรื่องอะไร
ความรักนะคะ
ความรักจิตใจอารมณ์นะคะ ต่อมาคือสีเขียว จริงๆในโลกนี้สีเขียวมีเยอะนะคะเขียวที่เราเห็นหาง่ายที่สุดคือ Green Aventurine นะคะนี่เขียวนี้ Green Green Aventurine เนี่ย หาง่ายนะคะ แล้วก็ บางคนเรียกหยกออสเตรเลีย
อยู่
นะคะหยกจริงๆก็คือสีเขียวเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรายังมีเขียวคือมาลาไคต์นะคะแล้วก็ยังมีเขียวอย่างอันนี้อันนี้ออกเขียว เขียวอมฟ้าๆหน่อยเนี่ยนะคะอันนี้คือคือคริสโซโคล่า นะคะ
คิสโซโคล่า
คริสโซโคล่าเนี่ยมันมีโอกาสเป็นได้ทั้งสีเขียวและสีฟ้าเพราะว่าบางที สีของบางประเทศจะออกฟ้ากว่านี้ก็จะกลายเป็นสีฟ้าไปนะเเขียวก็ยังมีอีกมีมรกตไซบีเรียนะคะไดออกไซด์อะนะ
อืม ค่ะ
อันนั้นก็จะหายากไม่มาเป็นก้อนๆแล้วก็มรกตจริงๆเลยก็ได้นะคะอืม emerald ก็ เออสีเขียวมีเยอะนะคะคิดว่าสีเขียวแทนอะไร
ธรรมชาติความสุขสบาย
อืม สีเขียวเป็นต้นไม้ใช่ไหมสีเขียวนะคะเป็นใบไม้เป็นต้นไม้สีเขียวแทนความเป็นธรรมชาติและสีเขียวก็แทนเรื่องของ
เนี่ย
วาจาคำพูด การเจรจาต่อรองทั้งหลายนะคะต่อมาสีฟ้า นะคะสีฟ้าก็มีไม่เยอะหรอกนะคะ ฟ้าที่เราเห็นชัดๆคือฟ้า turquoise นะ
เธอคอย
นะคะ แล้วก็ฟ้า aquamarine blue red agate นะ blue red agate เป็นฟ้านะคะสีฟ้าคือท้องฟ้าอากาศ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่อง คนเราความรู้สึกเนี่ยมันคือการจินตนาการ
ค่ะ
การจินตนาการการเพ้อฝัน นะคะ แต่ถ้าในเรื่องของการทำนายเวลานั้นนะเวลาหยิบสีฟ้าเราบอกอ่ะมโนแล้วแหละอ่านะคะคุณอาจจะจินตนาการไปคุณ
อืม
create อ่ะมัน create ได้มันอันนั้นเนี่ยแต่ถ้าไม่เอา
อืม
เพ้อไปละนะคะมโนไปละแต่สีฟ้าเมื่อมันเป็นท้องฟ้าอากาศนะคะมันก็เป็นตัวแทนของเรื่องของการเดินทาง
การเงิน
นะ ต่อมาคือสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินได้แก่ sodalite นะคะ lapis lazuli แล้วก็ kyanite นะคะ แล้วก็มันเอ่อ tanzanite ซึ่งจะแพงมาก tanzanite นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำเงินที่ เอ่อกึ่งอะค่ะกึ่งม่วงอย่างเช่น iolite น้ำเงิน มองแล้วอาจจะเป็นน้ำเงินมองแล้วอาจจะเป็นม่วงอะไรแบบนี้นะคะ พวกนี้แทนสติปัญญา ความจำนะคะเพราะว่าเป็นจักระอยู่ตรงนี้ญาณอย่างรู้ทั้งหลายเป็นสีน้ำเงินนะคะ
ค่ะ
ต่อมาเป็นสีม่วง
ค่ะ
นะคะ สีม่วงคือ amethyst นะคะ charoite charoite เป็นม่วงเอ่อ ออกมีลายดำๆค่ะมีขาวๆมีดำๆนะคะ
อ๋อที่มี มีขาวๆนิดนึงด้วยไหมคะ
charoite เป็นหินแม่มดถ้า labradorite จะเป็นหินพ่อมดนะคะอ่า
อ่า
charoite นะคะแต่
ค่ะ
charoite ก็จะไม่มาเป็นก้อนแบบนี้เพราะว่ามันจะแพงมากนะคะแล้วก็จะมี
ค่ะ
lepidolite
นี่ที่ดู
นะคะ มี sugilite สองอันที่บอกอยู่นี่แพงมากมหาศาล สุกิไลท์นี่แพงมหาศาลนะคะ
อืม
เออเก็บตังค์ไว้ซื้อทองคำดีกว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็จะมี phosphosiderite
โอ้โห
ชื่อก็จำยากนะคะ แล้วก็จะมีที่จัดอยู่ในสีม่วงอีกก็อย่างเช่นไอโอไลท์อย่างที่บอกเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นม่วง เดี๋ยวพลิกอีกทีนึงเป็นน้ำเงินอย่างเงี้ย
ค่ะ
พวกม่วงเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นจักระมันจะอยู่เหนือศีรษะขึ้นไปนะเนี่ยนะคะมันจะอยู่ตรงนี้เขาเรียกจักรมงกุฎนะคะ
อืม มงกุฎใช่ไหม
ไม่ได้อยู่บนศีรษะนะ อยู่ตรงนี้
ค่ะ
เป็นมงกุฎอยู่เนี่ยนะคะ ดังนั้นมันเป็นหินแห่งการหลุดพ้น ถ้ามันเป็นปัญญา มันก็เป็นปัญญาขั้นสูงนะคะ เป็น เป็นสมาธิขั้น ขั้นกว่าแล้วนะเนาะ อ่า นะคะ เป็น เป็นญาณอย่างรู้ เป็นการหลุดพ้น แต่มันก็ในอีกด้านหนึ่งมันแปลว่า งมงายหลงไหลก็ได้ด้วยเนาะ เพราะมันมันหลุดพ้นไปแล้ว มันมากกว่าความชอบ มันเป็นความหลงแล้วนะคะ และมันก็เป็นโอเวอร์ คือมากกว่าปกตินะคะ
อืม
อ่ะ ต่อมาคือสีขาวนะคะ สีขาว สีขาวเราก็มีไม่เยอะหรอก สีขาวก็จะมีคริสตัลควอตซ์นะคะ คริสตัลควอตซ์หรือว่าเขาเรียก rocky quartz นี่แหละนะคะ ควอตซ์ใสสีขาว มันเป็นขาวมากๆอย่างเงี้ยเขาเรียก clear quartz บางทีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีขาวขุ่น ขาวที่มันเป็นเหลือบรุ้งนะคะ เหลือบเหลือบรุ้งอย่างเงี้ย อันนี้คือ moonstone นะคะ ขาว ขาวเหลือบรุ้ง แล้วก็จะมีขาวทึบ ขาวทึบที่มีลายเทาๆอยู่เนี่ยนะคะ ขาวทึบเนี่ย อันนี้คือ howlite นะคะ howlite เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นหินที่ไม่ค่อยมีราคาในท้องตลาด
อืม
มันก็เลยมีคนเอาไปอัพมูลค่าด้วยการใส่สีเป็นสีฟ้า แล้วมันจะเหมือน turquoise
อ๋อ
นะฮะ มันจะเหมือน turquoise ขายเป็น turquoise แทน
ค่ะ อืม
คนไม่รู้จับแล้วก็หินไง หินแท้ด้วยนะคะ
อืมอืม ค่ะ
หินแท้แต่มันคนละชนิด turquoise ราคาแพงกว่าสิบเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่า
อือหือ
เพราะฉะนั้นแต่จับแล้วหินแท้ไง
อือหือ
นะคะปฏิเสธไม่ได้แต่ว่ามันคนละชนิดกันเท่านั้นเอง อันนี้คือสีขาวนะคะ
ค่ะ
สีขาวแทนอะไร
ความบริสุทธิ์
ความบริสุทธิ์ ความนิ่ง ความสงบ และก็ยังเป็นตัวแทนของ คนที่บริสุทธิ์นะคะ เด็ก
อืม
เนาะ เด็กน้อยนี่บริสุทธิ์แน่ๆอยู่แล้วนะคะ
อืม
คนที่ เข้าสู่ความสงบบริสุทธิ์ก็อย่าง นักปฏิบัตินักบวชอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ ต่อมาคือสีดำนะคะ สีดำเรามีหลายโทนนะคะ ดำสนิทเลยก็อย่างเช่น black agate black tourmaline black อะไรก็ได้ มีขึ้นต้นว่า black เนี่ยนะคะ ดำหมดเนาะนะคะ แล้วก็ยังมี เอ่อ ดำ ดำอ่อน ดำใสๆอย่าง smoky quartz
อืม
smoky quartz เนี่ยก็คือสีควันไฟ smoky quartz เราจัดอยู่ในดำนะคะ แล้วยังจัด snowflake อยู่ในดำ อันนี้คือ snowflake
อืม
นะคะ ก็คือจริงๆเป็นสีดำแล้วก็มีปลาสีขาวนะคะ เอ่อ แล้วก็ไหมดำ อันนี้คือควอตซ์ใส
ไหมดำ
แล้วก็มีเส้นไหมนะคะ เส้นไหมจะเป็น black tourmaline หรือแร่ธาตุอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ อยู่ข้างในเราเรียกไหมดำนะคะ อืม black rutile quartz คนไทยเรียกแก้วขนเหล็กอะไรแบบเนี้ยนะคะ
อืม
พวกดำเนี่ย พวกดำเนี่ยคิดว่าแทนอะไร
ไสยศาสตร์ด้านมืดอะไรอย่างนี้ไหมคะ
สีดำหมายถึงความเร้นลับลึกลับ
ความเน้นหนัก
นะคะ ด้านมืดอยู่แล้วนะคะไสยศาสตร์ด้านมืดใช่ไหมนะคะ ความเร้นลับลึกลับ ความมืดดำทั้งหลายนะคะ และก็สิ่งที่เรา มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
สัมผัสไม่ได้ นะคะ ที่เหลือจากนี้ที่เหลือทั้งหลายที่เราคิดไม่ออกว่ามันสีอะไรมันมีเยอะมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ
อันนั้นคือสีอะไรวะ ซึ่งมันก็จะแยกตามคุณสมบัตินะคะ แต่โดยรวมของเขาเวลาเราหยิบได้หินสีที่เราเอ่อไม่รู้ว่ามันคือสีอะไรอะค่ะ มันคือความหลากหลาย มันคือการ ตัดสินใจไม่ได้อะมันคือ
อืม
ไม่รู้จะเอายังไงกันแน่ มัน วุ่นวายไปหมดเลย เป็นการสับสนวุ่นวายไว้ก่อนนะคะ แต่อื่นๆมันจะแยกตามคุณสมบัติ เช่นเราหยิบยูนาไค ยูนาไคแน่นอนไม่ใช่หินสีเขียว ยูนาไค จะเป็นหินสีเขียวประสีชมพูลายอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะคะ ยูนาไคก็เป็นหนึ่งในหินที่ เป็นสีอะไรหวาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นยูนาไคก็จะเป็นหินเฉพาะว่า ใครหยิบยูนาไคมาเป็นหินที่เสริมโชคลาภอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่เบื้องต้นถ้าถามในเรื่องของการตัดสินใจเลยพวกนี้สับสนหมด ตัดสินใจอะไรไม่ได้
อืม
อันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆสำหรับพื้นฐานของการเรียนหินทำนายนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันมีความละเอียดลึกซึ้งกว่านั้น มันยังมันสามารถทายได้ทุกเรื่องเลย แล้วแต่เราอยากจะรู้อะไรนะคะ ถ้าสนใจมาเรียนกันค่ะ